ปลูกต้นไผ่กันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิได้มีหน่อไม้ไว้กินเนาะค่ะเนาะ
ค่ะพี่น้องหลังจากปลูกต้นไผ่เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิมากลับหน้าดินที่อยู่ในบ้านผักนี่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า เฮาได้ย้ายไก่ออกไปไว้หลังบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมากลับหน้าดินแล้วก็รดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะค่ะเนาะ
พี่น้องพอดีขุดแปลงผักตรงนี้เนาะค่ะเนาะย้ายมันไก่ ย้ายบ้านไก่ออกไปไว้ที่นี่มาขุดแปลงผักสิเริ่มปลูกผักค่ะพี่น้องเริ่มสิเฮ็ดแปลงผักเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เห็นไส้เดือนมันหลายค่ะก็เลยเอาไก่มากินไส้เดือน เขาก็สิได้แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ มันหลายค่ะตัวน้อยตัวใหญ่หลายๆหลายบ่เป็นหยังดอกบ่หมดดอกเนาะค่ะเนาะ ให้เขากิน ไส้เดือนเขาสิได้แข็งแรงค่ะ